ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งมันจะล้ม
อื้อหือ
โซ่มันไปได้เนี่ยนะ
โอ้โอ้ย
ไม่วิ่ง
มึง
ไม่วิ่ง
ไปฟ้องแม่ละ อุ้ยอุ้ยแมวล่าแมวล่าไปแล้วครับ ไปทางใดเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป้ไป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 
ไม่ใช่รั้วกั้นแล้วมิ่ง ย่างขามได้สบายเลยเนาะมิ่งเนาะ โอ้โห
ไป อย่าน้ำดิ
มามาถอยมาถอยมา
ไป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 
เออทุย พอดีเลยครับอุ้ยหลาขั้นพอดีเลยพ่อโอ้โห ไอ้มิ่ง
ตัวลูกมามานี่มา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 
เดี๋ยว ถอยตั้งรักก่อนค่ะ โอ้โอ้โอ้ไปใส่นอกแบบนี้เนาะไปใส่นอกจะไปไหนจะไปไหน พ่อ โอ้โห
นี่เข้ามา
คึกแล้วคึกแล้ว
อืม
เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอ้ย
เออเต็ม เก็บไปเลย
บ่กล้าเข้าใกล้เลยงานนี่
นี่มามามา นี่มามา นี่มา
อืม
มา
ไปขุดทำไมล่ะลูกไปขุดทำไม ฮะ เอ๊ะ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 
ไปมั้ย
บ่นี่ดอก ถอย
เวลากินมันกินได้น้ำนี่
อากาศมันหนาวอากาศมันเย็นบ่ค่อยกระหายปานใดมิ่งว่ะ
กินกินมามามาต้องไปชอบกินมัน
อย่าไปกินอย่าไปกินพอแล้วพอแล้วโอ้ย
เดี๋ยวกันเดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะ ไปไปไปไม่ไม่ไม่ไป
มวนละงานนี่เนาะ
มามามา
เออ
เออมาหน่อยเนาะ
เออเออเออ
ดูค่อย
ดีใจครับดีใจได้ออกมาแล้วครับ
สูสูมันสั่นเลยอย่าต้องซื้อไหมนี่ สั่นมันขาด สูมันขาดเด้คุณตาว่าขาดนะครับ
โซ่เก่าอะนะ
อืม
ตัวที่เคยผูกซุมือน่ะนะ
เอามาทำนี่แมนบ่ดิซื้อนี่แต่ว่ามัน มันขาดขึ้นนี่ประมาณนี้ ย่อย่อเติบดิ
โอ้วัยรุ่นวัยรุ่น แรงเยอะขึ้นทุกวันเป็นหนุ่มแล้ว
แรงเยอะ พัดบ่เลยวะ
มัดบ่ได้เลย
ผมว่าเสือกต่อ
ก็บอกว่าให้ถอดโตพุ่นก็บ่ถอดเนาะ ไปแล้วครับไปแล้วไปหาเที่ยวตัวเนาะ ออกมาได้แล้ว
เอา เอาเอา
เป็นจังไดน้องงานนี่เนาะบัดนี้เนาะ เอาอยู่บ่
เอามัน
อย่าพาแม่แลนเด้อลูกมือนี่ แม่ไม่วิ่งนะ
บ่ไปบ่ไปบ่ไปมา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  บ่ไปบ่ไปบ่ไปลูก มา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 
รักสิไปทางเออเออเออจักสิไปทางใดเลยบัดนี้ พาข่อยไปอีกแล้วสิพาข่อยไปพุ่นอีกแล้วเด้บัดนี้ ถอยถอยถอยโอ้นั่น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  โอ้ย ถอยมาถอยมา มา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 บ่ไปบ่ไป
ไปไป
เออเออเออเฮ้ยเอ้ย ดีดละครับดีดละ เออเออ
มัดโซ่มัดโซ่
เออเฮ้ย
มาเข้าไปมาเข้าไป ออกมา ออกมาเลย
เออ
ออกมาเลยไม่ต้องเข้าไปเลย
มามามา อืม
มันเข้าคุยนะ
<laughs> แม่
ลืมกันเลยวะ
ไปไป ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเอ้ยเอ้ยเออ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งมันจะล้ม
อืม
โซ่มันไปได้เนี่ย
โอ้โอ้ย
ไม่วิ่ง
เบิ่ง
ไม่วิ่ง
ไปฟ้องแม่ละ ฟ้องแม่ละครับเพราะวันบ่ให้ลาไปครับ
บ่ถึงหน้าฝนคึกนี่สิล่ะ
พุ่นอ่ะเพิ่น
นี่ฝนคึก
ฮะ
คึกคึก
คือแข้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บขี้ก่อน
แม่บอกว่าอย่าดื้อนะเต้านะอย่าซนมากนักนะ ถึกน้ำฝนเราอย่าห่าว อย่าดีดหลายวะสัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวโดนน้ำฝนนี้เนี่ย
ดีดครับดีดครับดีดครับ โอ้โห ปัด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  ไปทางใดอีกนอกบัดนี้หูกลางหางชี้ โอ้ สบายใจแล้วใช่ไหม พูดน่ะพูดน่ะ ไปแล้ว ตา
ทำไมทำไม ถอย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 
โอ้ยเนาะโอ้โอ้โอ้
ไปเลยพักเขา
เออ
ไป ไปทางนี้
บ่ได้กันนี่ยังเราย่างขามได้สบายเนาะ โอ้โห มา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 
ไปไป ไป
ไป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  ไปไป
ขอบคุณคุณแม่คุณแม่ลีนะครับผม ถอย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  เฮ้ย
เฮ้ยเนาะ ไปมิ่งไปไปเข้าบ้านไปมิ่งไปเข้าบ้านไป ไปเลยไปเลย เข้าบ้านเข้าบ้านไป
มามามา มา เฮ้ย
ทางผุ่นอีกแล้ว
ถอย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 
เออ
ไปไปเข้าบ้านลูกไป มานี่มามา มา
เข้าบ้านไปไปกลับบ้านกลับบ้าน ไป
นี่มา เออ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  บอกขึ้นบอกขึ้น
อ๋อจะขึ้นรถครับเอาล่องขึ้นเบิ้ง เออ
ขึ้นมา
เออเออ เออ มีความอยากเที่ยวแล้วครับ
มามามา มานี่มามามา มาต้องมาต้องมาต้องมานี่มา
ถ้าคืนนั้นไปทั้งโตนี่สิรับน้ำหนักมิ่งได้บ่มิ่งล่ะ รถกระบะหน่อยโพด เออได้ยินตาเสียงใช่ล่ะ เออเออเออ
ถอยมาเลยถอยมาเลยมาขอไปลูก
มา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  เฮ้ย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 
เอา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 เออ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 
มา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 เออเออเออ
น้
เอาเร็วนั่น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 
ำต้องตีถอยมาถอยมาถอยมาไม่เอา
พุ่นน่ะ
ไม่เอา ไปฉี
โวยวายแล้ว
ว่าไม่
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ โอ้ย
ขาดไปไปไป ถอยมา
ถอยถอย
เฮ้ยเห็น ถอยมาถอยมาถอยมาไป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  ไปเลยเออเออไป ไป เน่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  หาแม่ไปไปไป
พอแล้ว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 เข้าบ้านเข้าบ้าน พอไปแล้วพอแล้ว
ไปนี่ บอเรียนไปไปไป ไป
ขอบคุณนมเม็ดจากคุณแม่ลีธนัญญานะคะ
ไปลูกไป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 
จากอังกฤษนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อันนี้
คุณแม่ค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้รองเท้าผู้ใดครับเอ้ยเชี่ย
อุ้ยผมเขาเบาดีกว่า เออแต่ของเขา
อือ
มานี่มานี่มามามา
อาชิมรสอาชิมรส
ไป
เออ
อืม โอ้ย มาทัน เออมาทัน
เออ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 
อ่าอ่า
เออจำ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 ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ
เฮ้ย
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ ไม่ไม่ไม่ อ่าเก็บมาเก็บมา